สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมเชฟแดง in USA อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีความอร่อยมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำเมนูนี้เลยนะครับ ยำสามกรอบนะครับ เป็นเมนูง่ายๆและคุ้นเคยกันดีนะครับ เมนูนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นออเดิร์ฟนะครับ ก่อนที่อาหารจานหลักเราจะขึ้นโต๊ะนะครับ หรือว่าจะเอาไปเป็นกับแกล้มอาหารทานเล่นสำหรับงานปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยก็เหมาะดีเลยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ ท่านสามารถทำทานเองได้ที่บ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของวัตถุดิบและส่วนผสมของเรานะครับ เราก็จะมี กระเพาะปลานะครับ วันนี้เราจะได้กระเพาะปลาหลอดเล็กเนาะนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งเนื้อนะครับ อันนี้ครับมีกุ้งเนื้อนะครับ แล้วก็ปลาหมึกอันนี้เป็นปลาหมึกไข่นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้คั่วเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ผักเราก็จะมีนะครับ มีหอมใหญ่นะครับมะเขือเทศ ใบขึ้นฉ่าย แล้วก็ต้นหอมนะครับ ส่วนน้ำยำนะครับ ก็จะมีน้ำมะนาวนะครับ น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส แล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับ ปลาหมึกนะครับ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับเนี่ยครับ เราก็จะหั่นเป็น3ท่อนขนาดนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ จะนำไปทอดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะไปตั้งกระทะ น้ำมัน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ทอดนะครับ เรากรอบแรกของเรานะครับ ก็จะเอากระเพาะปลาเนี่ยลงไปทอดก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกเลยเนาะ แล้วก็ทอดให้มันเหลืองกรอบ นะครับ นี่นะครับ เราก็ทอดให้เหลืองกรอบนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นพักไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึก นะครับ ปลาหมึกที่เราหั่นเรียบร้อยนะครับ ก็เอาลงไปทอด ปลาหมึกนี่ก็ทอดแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าปลาหมึกเนี่ยเขาสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ เราก็ทอดให้เขาออกกรอบ อย่าให้มันไหม้นะครับ เราต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับ เพราะมันไหม้ง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ปลาหมึกเราก็ทอด พอเหลืองได้ที่เราก็ตักขึ้นพักไว้เช่นกันนะครับ เนี่ยครับ เหลืองประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตักพักไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็ตามด้วยกุ้งเนื้อนะครับ กุ้งแห้งเนื้อของเราก็ลงไปทอดเลยนะครับ กุ้งแห้งเนี่ยเรา แนะนำว่าให้เป็นทอดเป็น สุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเราจะสีของกุ้งมันจะออกนะครับ น้ำมันเราจะเสียเนาะ นะครับ ก็ทอดให้พอเหลือง กรอบนะครับ เราก็ตักขึ้นพักไว้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปทำน้ำยำกันนะครับ ก็จะมีน้ำมะนาวนะครับ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงชูรสครึ่งช้อนชา นะครับ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ตีน้ำตาลให้ละลายเลยนะครับ เพื่อนๆคนน้ำตาลให้เข้ากันและละลายดีนะครับ เมื่อน้ำตาลเราละลายดีแล้วนะครับ เราก็พริกขี้หนูเราก็จะใส่ลงไปเลย พริกขี้หนูนี่ก็ตามชอบนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็กำหนดเองเลยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ประมาณ 15 เม็ดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่กับมะเขือเทศที่เราซอยนะครับ อันนี้ปริมาณนี้ก็ เพื่อนๆก็จัดได้ตามใจชอบนะครับ คนให้เขาแตกสักเล็กน้อย แล้วก็ใส่ ต้นหอมกับใบขึ้นฉ่ายลงไป นะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเพาะปลาที่เราทอดเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยครับ กุ้งแห้งกับปลาหมึกทอดนะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆลงไปดูที่ใต้คลิปนะครับ เชฟแดงจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ น้ำซอสของเราเนี่ยเมื่อมาโดน ของทอดนะครับ ของทอดเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำซอส น้ำยำของเรานะครับ มันก็จะออกแห้งๆ ซึ่งก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ตัวของทอดเนี่ย มันจะ ดูดน้ำยำเข้าไปเคลือบ ที่ตัวเนื้อเขาอยู่แล้วนะครับ เวลาทานเนี่ยมันจะได้รสชาตินะครับ ยำสามกรอบนะครับ ก็จะมีรสเปรี้ยวหวานนำนะครับ แล้วก็เค็มตามนะครับ เรื่องความเค็มก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวปลาหมึกกับตัว กุ้งแห้งของเราจะมีความเค็มในตัวแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปจัดเสิร์ฟลงจานได้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของยำสามกรอบของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับเราก็จะโรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้ปริมาณเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่ได้ตามชอบนะครับ ใส่มากน้อยได้ตามชอบเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ยำสามกรอบของเรานะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ สีสันน่าทานแล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยนะครับ มีความเปรี้ยวหวานนะครับ กลมกล่อมนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ เหมาะสำหรับทานในครอบครัวเป็นกับแกล้มหรือว่าทานในงานปาร์ตี้ต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ทานก็ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ เมนูนี้นะครับยำสามกรอบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่เชฟแดงนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ